สวัสดีค่ะ วันนี้รู้สึกอยากจะทานกุนเชียงยำมากเลยค่ะ แต่ที่บ้านไม่มีหมูเลยค่ะ มีแต่ไก่ อย่าบอกนะคะว่าทำไมไม่ออกไปซื้อ ช่วงนี้โควิดค่ะ ออกบ้านน้อยหน่อยเป็นดีที่สุด ไม่มีหมูก็ใช้ไก่แทนได้ค่ะ ไม่เป็นไร ไม่มีไส้เหรอคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะทำแบบไร้ไส้ แต่ความอร่อยไม่แตกต่างนะคะ มาค่ะ มาทำไก่เชียงแบบไร้ไส้กันค่ะ เนื้ออกไก่ค่ะ เกลือค่ะ ผงพะโล้ค่ะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ แป้งสาลีค่ะ ล้างทำความสะอาดนะคะ หั่นไก่เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อจะนำไปปั่น ใส่เครื่องปั่นค่ะ ปั่นจนเนื้อละเอียดเนียนเลยนะคะ ปั่นจนเนื้อเนียนประมาณนี้ค่ะ ส่วนประกอบนะคะ ก็จะมีไก่สับบดละเอียด 750 กรัมค่ะ น้ำตาลทรายแดง 8 ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือ 2 ช้อนชาครึ่งค่ะ ผงพะโล้ 1 ช้อนชาครึ่งค่ะ แป้ง ถ้ามีแป้งข้าวโพดก็ใช้แป้งข้าวโพดนะคะ แต่เราไม่มีเราใช้แป้งสาลีค่ะ 1 ช้อนชาค่ะ ส่วนน้ำตาลนี่นะคะ ถ้าใครไม่ชอบหวานก็อาจจะลดลงได้นะคะ แต่ว่ากุนเชียงเนี่ยก็รสนำของมันคือหวานค่ะ เอาไก่สับใส่ชามผสมนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดลงไปนะคะ เอาช้อนคลุกเคล้าหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราจะนวดทุกอย่างให้เหนียวเลยนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ ให้น้ำตาลละลายเกลือละลาย เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาทำเป็นแท่งๆนะคะ วิธีที่เราจะทำไก่เชียงนะคะ เนื่องจากเราไม่มีไส้ เราก็จะตัดกระดาษฟูลีมาแทนเป็นไส้ค่ะ ตักไก่ใส่2ช้อนนะคะ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยให้มันเท่าๆกันค่ะ เสร็จแล้วก็ม้วนค่ะ ค่อยๆดันมันเข้าไปค่ะ เนี่ยดันมันเข้าไปเนี่ย ให้มันกลมนะคะ มาเป็นทับดันมาหน่อยนะคะ จะได้เสมอกัน พอได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ม้วนต่อไปได้ ระหว่างที่ม้วนก็เอาไม้บรรทัดนะคะ ดันๆมัน เพื่อมันจะได้แน่นค่ะ เนี่ยค่ะ ดันๆมัน แล้วก็ม้วนค่ะ ระหว่างม้วนเราก็จับหัวมันบิดไปด้วยค่ะ บิดหัวมันไว้ มันจะได้ไม่เสียรูป เนี่ยค่ะ บิดหัวมันลงไปด้วย แล้วก็หมุนต่อไป ถ้าไม่แน่ใจก็ดันมันอีกค่ะ ม้วนมันได้อีก เสร็จแล้วก็ม้วนหัวท้ายค่ะ ลำบากหน่อยนะคะ ไม่มีไส้ค่ะ ตักไก่2ช้อนนะคะ แล้วก็เอาช้อนเกลี่ยๆให้มัน ติดกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆตะล่อมค่ะ เนี่ยค่ะ ดันๆมันเข้าไปเนี่ยให้ เพื่อที่จะม้วนมันนะคะ เสร็จแล้วก็ ดัน เอานิ้วดันนะคะ หรือเอาไม้บรรทัดดันค่ะ ดันมันเข้ามา ให้มันแน่นนะคะ พอแน่ใจว่าแน่นดีแล้วนะคะ ก็ม้วนต่อค่ะ ระหว่างที่ม้วนก็เอามือ ดันตรงสองข้างนี้ไว้นะคะ เหมือนกับบิดทัฟฟี่นะคะ ดันไปด้วย มันจะได้ไม่เสียทรงนะคะ นี่ค่ะเอานิ้วดันมันตรงนี้ หมุนมาไปด้วย พอเสร็จก็หมุนมันหมุนหัวหมุนท้าย หมุนให้แน่นค่ะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ อาจจะสั้นมั่งยาวมั่งไม่เป็นไรค่ะทำกินเองค่ะ นำเข้าตู้เย็นนะคะ ให้มันเซ็ตตัวหน่อยก่อนที่จะนำเข้าอบค่ะถ้าเราแกะออกมาตอนนี้มันก็จะ ไม่เป็นก้อนนะคะ เอาถาดที่จะอบนะคะ รองด้วยกระดาษรองอบหน่อยนะคะเพราะว่าไก่เชียงเราไม่มีไส้ค่ะเพราะฉะนั้นน้ำมันก็จะออกมาค่ะ เอากระดาษรองเอาไว้ เพื่อที่มันจะได้ซับน้ำหน่อยนะคะหลังจากที่เรานำไปแช่ตู้เย็นแล้วนะคะ มันก็จะ จับตัวแข็งนิดนึงค่ะแกะออกนะคะจากโฟลีแล้วก็วางบนกระดาษรองอบค่ะ เพื่อจะนำไปอบ แต่ต้องทำระวังเบาๆมือนะคะ มันอาจจะหักได้นะคะ เราจะใช้วิธีอบนะคะเพราะเราไม่มีแดดให้ตากค่ะ อบด้วยไฟ 80-100 องศานะคะไฟเบาๆนะคะ ไฟล่างอย่างเดียว ประมาณ 3-4 ชั่วโมงค่ะ ทุกๆ1ชั่วโมงเราจะนำออกมากลับค่ะ พอครบ1ชั่วโมงนะคะก็นำมากลับข้างค่ะ แล้วก็เข้าไปอบต่อค่ะ ผ่านไป2ชั่วโมงแล้วนะคะ เริ่มจะเป็นรูปร่างแล้วค่ะ กลับข้างอีกรอบนึงแล้วนำเข้าอบอีกค่ะ อบมา3ชั่วโมงแล้วค่ะ กลับด้านแล้วก็อบต่อค่ะ ยังไม่แห้งดีค่ะ หลังจาก4ชั่วโมงผ่านไปนะคะ ก็แห้งดีแล้วค่ะ แต่ของเราจะสีไม่แดงเพราะเราไม่ได้ใส่สีนะคะ และเราก็ไม่ได้ใส่แอลกอฮอล์ด้วย เหมาะสำหรับเด็กๆก็ทานได้นะคะ หลังจากที่เสร็จแล้วนะคะ ก็แพ็คใส่ถุงค่ะ และใส่ไว้ในช่องฟรีซนะคะ อยากทานเมื่อไหร่ก็แบ่งออกมาทานค่ะ วิธีนี้จะเก็บไว้ได้นานค่ะ ไก่เชียงไร้ไส้ของเราก็เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะไม่ยากเลย อยากทานเมื่อไหร่ ไม่มีไส้ก็ไม่มีปัญหาค่ะ สามารถทำทานได้ทุกเมื่อ รูปร่างอาจจะไม่สวยหน่อยนะคะ สีสันอาจจะไม่เหมือนที่เขาขายเพราะเราไม่ได้ใส่สีค่ะ แต่รับรองความอร่อยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ